สวัสดีครับ ก็ไทยแลนด์ก็จบที่ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ที่ไม่ว่าจะดูย้อนหลังดูสด หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่แบบให้กำลังใจเราอยู่ หรือเชียร์เราอยู่นะครับเรารู้ว่าทุกคนอยากให้เราชนะครับเราก็อยากชนะเหมือนกันนะทุกความเห็นมีค่าหมดครับ แม้ว่ามันจะลบหรือมันจะบวกแค่ไหน ผมรู้ว่าทุกคนอยากให้ไทยแลนด์ชนะ เราก็อยากชนะเช่นกัน
ครับ
ปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีของเรานะ แต่ผมว่าปีหน้า มันต้องมีคน หรือมีใครสักคนนะครับมาเปลี่ยนแปลงมัน ก็เราเชื่อว่าไทยแลนด์ไปได้ไกลกว่านี้ครับ ถ้าเราช่วยกันช่วยกันคิดช่วยกันหาประสบการณ์ ไม่ใช่เหม็นขี้หน้ากัน แล้วก็กักความรู้กัน
เราต้องช่วยกันนะ
ใช่ครับ แล้วก็ World Cup มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไม่ช่วยกัน รู้ครับว่าทุกคนอยากชนะทัวร์นาเมนต์ต้องกักความรู้กัน แต่บางทีมันก็ต้องมีบ้างครับที่เรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าเฮ้ยแบบนี้มันดียังไงทำไมเขาทำกันอย่างนี้ ผมอยากให้ community บ้านเรามันโตขึ้นนะครับ
ก็ต้องช่วยกันนะไม่ใช่แค่พวกเราอย่างเดียว
ใช่ครับ
วีว่าไงมั่งอะตามนั้น
ตามนั้น
ตามนั้น หัวหน้า committee ครับทำไมมันดูหน้าเขาดูมันๆวะแบบว่า ดูมันตึงมากเลยอะ
ทำดีทำดีแล้วทำดีแล้ว
แจ็คมาครับว่าไงครับ กัปตันครับ
เต็มที่แล้ว
กัปตันเจ็บคอ
สามคำก็ได้
สามคำก็ได้
นี่ไงครบแล้ว เกิน
เกิน
อีก
เอ้ย ไม่ได้
สามก็ได้
โอเคสามแล้วจบบาส
ฝากติดตามผลงานตัวอื่นของบัสด้วยครับผม
โอเคครับช่างมันหิว
บาซ่าครับเฟซบุ๊คครับกดไลค์ด้วยครับ
โอ้ย
ขายของ
ขายของ
ไปไป
วนกลับมาวนกลับวนกลับ
อ่ะวนกลับวนกลับ
โอเคครับฝากติดตามทุกคนนะที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
อ่ะวนมาหาบาสต่อ
เอาใหม่มาผมเอาใหม่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วอ่ะ
เอาใหม่ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เชียร์ให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับพวกเราก็ทำกันอย่างเต็มที่แล้วเนาะก็อย่างที่เห็นนะครับมีระดับความฝีมือมันค่อนข้างต่างเนาะตอนที่เราเล่นกับฝรั่งเศสอ่ะคนส่วนมากจะคิดว่าฝรั่งเศสเป็นเต็งแต่ตอนที่ผมอยู่ NV เนี่ยผมซ้อมกับทีมจีนอ่ะผมก็รู้ว่าทีมจีนก็เก่งเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยเรามีแผนไปเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็มาเซอร์ไพรส์ฝรั่งเศส ทีนี้ฝรั่งเศสเขาอาจจะตั้งรับมือไม่ทันไงก็เลยแบบมันจะดูสูสีหน่อยแต่จีนอ่ะเขาเคยเล่นแผนนี้มาก่อนแผนที่ทีมไทยเล่นอ่ะมันเลยทำให้แบบเขาเตรียมการรับมือหมดแล้วมันก็เลยผลก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับพวกเราก็เต็มที่แล้วยังไงก็ฝากทุกคนติดตามทุกคนในทีมกันต่อไปนะ
ไปอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายคืออยากฝากอะไรถึงคนที่อยากเป็นนักกีฬาเหมือนพวกเราทุกคนบ้าง
อยากฝากอะไรถึงคนที่อยากเป็นนักกีฬาเหมือนเราทุกคน อย่างแรกคือต้องมีวินัยครับ แล้วก็ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ความผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับ เอาเทคนิคของผมเลยส่วนตัว คือทุกครั้งที่ผมเก่งขึ้น ไม่ใช่ดิทุกครั้งที่แพ้ เอาสิ่งที่แพ้เนี่ยมาเป็นข้อแบบเป็นข้อเตือนใจแล้วว่าเนี่ยเราจะไม่ผิดพลาดแบบนี้อีก คือยอมรับในความพ่ายแพ้ครับ แล้วก็อย่าโทษอย่างอื่นเนาะโทษตัวเองแล้วก็พัฒนาในจุดนั้น จุดนี้แหละครับจะเป็นทำให้นักกีฬาเนี่ยเป็นระดับแนวหน้าได้แบบเป็นมืออาชีพอะครับก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนี่แหละ
ก็อย่าโทษตัวเองจนกดดันด้วย บางทีคำว่าโทษตัวเองอ่ะมันจะเยอะเกินไปบางคนโทษตัวเองจนแบบแม่ง down แบบ
ต้องโทษเพื่อน
เฮ้ย
ไม่ทำเป็น support ไอ้ support การ
เฮ้ย
คือเล่นเมอร์ซี่แล้วตายไม่นี่คือโทษไม่ได้โทษไม่ได้
โทษตัวเอง โอเค
ทำไมต้องยกตัวอย่างเป็นเมอร์ซี่
ไม่ก็มันมีฝั่งข้ามเป็นเมอร์ซี่ไง
บินต่ำเนี่ยบินต่ำก็ตาย
เออมันเป็นต่ำเกินไป
slash แทนนี่ underscore
มันยังไม่เลิกขายของเหรอว่าไงวะ
คนนี้เขาบอกจริงว่า
อ๋อเดี๋ยว
พอแล้วมั้ง
ยังอีกเหรอ
อ่ะ
ผมมิกกี้นะ ก็เผื่อใครยังไม่รู้จักไง บางคนอาจจะไม่บางคนอาจจะไม่รู้ผมเป็นใครแบบเพิ่งมาดูโอวออะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็เป็นนักกีฬาไทยคนหนึ่งอะแหละที่เล่นให้กับทีมต่างประเทศนะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรไปกับใครกว่าใครหรอก แต่ก็ผมมีบุคลิกที่ ค่อนข้างจะ
น่ารัก
ใครๆก็ว่าอย่างนี้ก็ ติดตามกันนานๆครับก็เท่านี้แหละ
มา โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ
Self-destruct does get AKM, but he took out the D.Va on the way down, so it's okay. He knew that his fate had been sealed, so you might.